คันนี้เป็นรุ่นที่คนตามหามาเยอะมากพอสมควรเลยนะครับผมก่อนหน้านี้คือยังไม่มีเข้ามาตอนนี้ตั้งแต่ท็อปอยู่มาเพิ่งมีเข้ามานะวันนี้มาเรียบร้อยแล้วด้านหลังตัวนี้กับ มินิ Vellfire นะครับกับรุ่นของตัว Toyota นะครับผมตัวนี้ VOXY ZS ปี 2019 เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลรถเข้าใหม่สดๆ สภาพร้อนๆ แบบนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันวันนี้ว่ารถคันนี้น่าสนใจยังไงทำไมคนตามหาเยอะเหลือเกินนะครับผมกับราคาสนนไว้เพียงแค่ 1,788,000 บาทนะครับผมก็ใครที่ดูอยู่ถ้าชอบคันนี้จองได้เลยซื้อได้เลยนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้ข้อดีคือ ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้ใหญ่โตแบบรถตู้ Alphard Vellfire นะครับคล่องตัวมากสำหรับการวิ่งในเมืองแล้วก็เหมาะเป็นสำหรับรถครอบครัวที่แบบเริ่มต้นนะครับน้องๆหนูๆที่แบบเริ่มมีครอบครัวหรืออะไรเงี้ยแบบที่บ้านมีสมาชิกประมาณนั่งได้7ท่านอ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันคันนี้คันสีขาวสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับไม่เสียเวลาไปดูกันก่อนเลยมาเริ่มเลยครับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะครับด้านหน้าบอกเลยเห็นไหมเหมือนกับตัว Vellfire มากนะครับผมการออกแบบคือเหมือนมากเหมือนซามูไรเลยนะครับผมและคันนี้คือระบบอะไรต่างๆมีมาให้หมดแล้วนะครับพวกอำนวยความสะดวกเตือนเรื่องของ lane keeping มีมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเจ้าของเดิมมีติดกล้องบันทึกเหตุการณ์แล้วก็มีบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผมอันนี้ด้านหน้าการออกแบบจะเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกเลยเหมือน Vellfire มากๆนะครับเน้นดุดันเท่ๆแบบแนวสปอร์ตเลยนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์2ดวงให้แบบนี้นะครับระบบมีมาให้ทั้ง keyless ทั้งอะไรต่างๆมีมาหมดเลยนะครับ parking sensor ด้านล่างตรงนี้เป็นตัวไฟสปอตไลท์ daytime running มีทุกอย่างมีมาให้หมดแล้วนะครับผมนะไล่ดูสภาพเรื่อยๆสภาพเข้าใหม่สดๆนะฮะตรงโครเมียม เห็นไหมมีร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะแต่ไม่ได้มีหนักนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าคันนี้มีร่องรอยตรงไหนที่จะต้องให้ดูกันนะครับผมหาไปด้วยเลยตอนนี้นะครับผมไล่มาด้านข้างนะดูมิติตัวถังดูที่ตัวด้านข้างกันหน่อยนะครับรูปโฉมของทรงตัวนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนตัว Alphard Vellfire เลยแต่ว่ามีการย่อส่วนลงมานะครับก็เล็กลงมาหน่อยนึงนะครับผมแต่ด้านในนั่งสบายมากนะและการตกแต่งของตัวด้านในภายในสวยสีแดงเลยเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับมาดูด้านข้างก่อนครับสำหรับล้อตัวนี้ของโยโกฮาม่าได้ยางโยโกฮาม่ามานะครับเป็นล้อ two-tone ขนาด 16 นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับยางขนาด 20560 R16 นะครับยางปี 21 นะครับก็วิ่งประมาณสักปลายปี 21 นี่แหละนะครับก็ได้อีกโอ้สบายๆเลยนะถ้าโยโกฮาม่าก็ได้อีกประมาณปี 2 ปีนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนส่วนด้านข้างการตกแต่งมากับตัวรถสีขาวตัดกับตัวสีดำแบบนี้มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะครับแล้วก็ part รอบคันสังเกตไหม เขามี part กันชนต่างๆรอบคันมาให้การตกแต่งของตัว Voxy คันนี้นะครับผมด้านข้างมีมาให้หมดแล้วเนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็มีเนี่ยนิดๆหน่อยๆร่องรอยการใช้งานนะครับเท่าที่เห็นด้วยตานะแต่รอยใหญ่ๆไม่มีนะครับตอนนี้คือพยายามมองพยายามดูอยู่นะครับผมประตู keyless ครับเปิดมาดูกันหน่อยด้านในเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้นี่เลยที่ผมบอกมันได้ความเป็นสปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้นะครับเปิดเข้าไปก็เจอแผงประตูสีแดงแบบนี้นะครับเป็นแบบสีแดงเลยแล้วก็มีหนังมาให้นะครับตรงนี้เป็นวัสดุ gloss black นะครับเป็น no black ประมาณนั้นนะครับผมประตูเขาเรียกอะไรนะตรงนี้มีกระจกไฟฟ้านะครับด้านในการตกแต่งนี่ตรงนี้มีช่องให้ นี่มีช่องแล้วก็เป็นรีโมทของเครื่องเสียงนะครับมีมาให้แล้วนะครับเจ้าของเขาติดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ด้านในนี่สภาพด้านในมีกล้องมีอะไรต่างๆมาให้ครบถ้วนมีซันรูฟมาแล้วนะครับซันรูฟด้านหน้าก็แบบ manual นะครับด้านหลังเปิดไฟฟ้าได้นะสำหรับรุ่นนี้ตัว ZS ครับผมปี 2019 นี่ฮะไล่มาดูสภาพด้านในกันแบบนี้นะครับนี่คือเดิมๆนะต้องบอกก่อนว่าสภาพเดิมๆนะครับผมยังไม่ทำอะไรกับตัวรถเลยนะครับเดี๋ยวเปิดประตูด้านข้างให้ดูนะครับถึงจะเป็นมินินะครับเขาเรียกว่ามินิแวนต้องบอกแบบนี้มินิแวนแต่ว่าให้ออปชั่นมาเรื่องของประตูไฟฟ้ามีมาให้หมดแล้วนะครับแล้วก็ภายในมีการตกแต่งนี่เห็นไหมมีการลองด้วยตัวพรมเข้ารูป3มิติให้เป็นลายเดียวกับสีของตัวเบาะด้วยนะครับไล่มาแบบนี้สวยๆเลยเนียนๆแบบนี้เลยแล้วรางอยู่ในความสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับยังไม่แบบมีฉีกขาดไม่มีอะไรเลยนะครับเจ้าของดูแลดีมากนี่คือสภาพเดิมๆจริงนะเห็นไหมกลัวไม่เชื่อดูริมนู้น ตรงกระจกมีติ๊กเกอร์น้องๆหนูๆแปะอยู่สำหรับคันนี้ใช้สำหรับครอบครัวจริงๆนะครับผมน้องๆหนูแปะติ๊กเกอร์อยู่ด้านบนมีสลูปมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีจอด้านหลังมาให้ด้วยนะถ้าแพนกลับมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหมมีจอไว้สำหรับดูการ์ตูนให้ด้วยนะครับ นี่เลยสำหรับใครกำลังตามหารถครอบครัวนะครับไม่อยากได้ขนาดใหญ่เทอะทะเกินไปคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์จริงๆนะครับไล่มานะครับเปิดปิดประตูไฟฟ้ามานะครับผมแล้วก็ถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะคันนี้เติมเบนซินใช้งานง่ายๆครับด้านหลังก็นี่เลยหรูหราเอาเรื่องนะครับสำหรับ Voxy ก็มีเขียนชัดเจนเลยกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้นะครับไฟด้านหลังเป็นไฟ LED ขนาดใหญ่นะครับลงมาเจอกับ โครเมียมที่ตัดเขียนว่า Voxy มีเขียนละ VOZY แบบนี้นะครับผมใหญ่มากและฝาท้ายคือเปิดง่ายมากนะต้องบอกก่อนเปิดง่ายมากคือมีสวิตช์แล้วก็ดึงขึ้นมาฝาท้ายไม่ได้หนักนะไม่ได้หนักเปิดได้เลยนะครับผมอารมณ์เหมือนรถเก๋งอะต้องบอกว่าอารมณ์เหมือนรถเก๋งนะครับผมแต่ว่าได้รูปทรงรูปโฉมของตัวรถตู้เข้าไปทำให้นั่งสบายมากขึ้นเหมือนใช้พื้นที่ทั้งหมดได้คุ้มค่ามากๆสำหรับรุ่นนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงตามหาเยอะขนาดนี้ไปดูการเปิดฝาท้ายมานะครับด้านหลังมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีติดกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังเพิ่มมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็มีระบบเรื่องของ parking sensor มีอะไรมาให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับผมที่สำคัญคันนี้มีมาให้อีกนะกับเรื่องตัวใต้นี้ที่เขาเขียนว่ามันจะเป็นตัวเขาเรียกยางอะไหล่กับช่องเก็บของเพิ่มเติมด้านใต้มาให้อีกนะครับผมตรงนี้มีมาให้อีกนะถือว่ากว้างเลยนะครับแล้วก็เบาะตัวด้านหลังเนี่ยแถวที่3เนี่ยสามารถพับขึ้นเก็บได้นะพิงขึ้นไปแล้วก็ล็อกเก็บได้ด้วยนะครับแล้วก็การขึ้นลงคันนี้ทำได้ดีมากเห็นไหมสังเกตไหม สูงจากพื้นขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ feel เหมือนรถเก๋งเลยอ่ะอันนี้เหมือนนั่งคุยกันเลยเพราะว่าตัวรถไม่ได้สูงมากขึ้นลงนี่คือสบายมากเผื่อว่าบ้านไหนอาจจะไม่เป็นครอบครัวที่มีเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่อายุค่อนข้างเยอะเนาะผู้สูงอายุอะไรเงี้ยก็เวลาจะหารถที่จะต้องเดินทางไปแบบโรงพยาบาลหรือเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดเงี้ยก็จะได้ขึ้นลงได้แบบสบายมากขึ้นนะสะดวกมากขึ้นนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆที่อยากแนะนำนะครับเนาะอ่ะลงมาปิดฝาท้ายลงมานะครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะคันนี้นะครับ นี่ปิดลงมาเรียบร้อยปึ๊บแบบนี้เห็นไหมการตกแต่งเหมือนตัว Vellfire จริงๆนะครับดูด้านข้างมุมนี้กันหน่อยนะครับรูปโฉมเต็มเต็มคันของคันนี้ เป็นไงการออกแบบเหมือนทุกจุดอะแค่มันย่อส่วนลงมาเหมือน Vellfire มากๆนะครับผมอันนี้โอเคเลยนะชอบอะชอบความที่มันไม่ใหญ่มากนะถ้าเอาจริงๆถ้ามีครอบครัวผมว่าคันนี้ผมก็เลือกนะและราคาไม่ได้แรงเหมือน Alphard Vellfire ด้วยมาดูด้านในกันหน่อยนะครับส่วนที่ใช้งานเยอะๆนี่เลยแผงประตูเปิดเข้าไปเจอสีแดงๆแบบนี้นะครับปุ่มอะไรต่างๆสมบูรณ์มากๆนะครับไล่ไปนี่ สวิตช์กระจกเปิดประตูไฟฟ้าก็เรียกนะเป็นกระจกไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะครับปรับกระจกแรงต่างไฟฟ้ามาหมดแล้วนะครับแล้วก็สามารถเปิด ประตูไฟฟ้าสองข้างได้จากบริเวณตรงคนขับได้เลย push start มีไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีเตือนถนนออกนอกเลนด้วยนะครับมีเตือนระยะการชนด้วยนะ โหใส่มาเยอะกว่าตัว Vellfire นะ <laughs> จริงๆนะครับผมถึงว่าปีใหม่ๆนะครับผมนี่ไล่ไปพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับไล่ไปแบบนี้เลยสภาพด้านในคือสภาพดีจัดเลยนะถ้าวันแรกเจอสภาพแบบนี้นะบอกเลยคันนี้ถ้าได้รับการเติมคุณภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วสปาสีสปาภายในวันที่พี่รับรถนี่คือเหมือนรถใหม่เลยนะ ใช้คำว่าเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้างนะครับนี่คือสภาพสดๆจริงๆใครสนใจก็โทรหาต๊อปได้นะผมแจกเบอร์ให้ก่อนเลยรอบแรก 0864445545 มีเวลาแวะเข้ามาดูได้เลยที่ลาซาน40นะครับเดี๋ยวไปดูในรถกันไปเชิญครับ ผมขึ้นไปตามรถก่อนนะ โอเคขึ้นมาเรียบร้อยก็กดสวิตช์อย่าเหยียบเบรกก่อนแล้วก็ push start โอ้โหเสียงเครื่องนิ่งๆเนียนเลยอะนะครับมีเสียงเพลงในรถมาให้ด้วยโอ้โห welcome sound sound welcome welcome sound แฮ่ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมนี่โอ้โหโอเคเลยนะแล้วก็แอร์การควบคุมอุณหภูมิแอร์อยู่ตรงนี้เลยนะครับกดง่ายมากๆก็กด auto ไปเลยนี่แหละนะครับ เฮ้ยใช้ได้นะ โอเคเลยจอ Android ติดมาแล้วนะครับผมการเข้ามาข้างในเนี่ยความรู้สึกคือ รู้สึกเหมือนมันไม่ได้อึดอัดเลยอะแล้วก็กระจกคือให้มาบานใหญ่มากๆบานใหญ่เลยอะนะครับใหญ่จัดเลยอะกระจกทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะครับมองเห็นทัศนวิสัยอะไรต่างๆชัดเจนมากๆนะครับผมแล้วก็อยู่ในองศาที่โอเคนะโอเคเลยแล้วก็จุดชาร์จแบตมีครบถ้วนนะครับนี่ตอนนี้เปิดทีวีช่อง3อยู่ด้วยเฮ้ยเอาเรื่องนะเปิดทีวีช่อง3อยู่ด้วยนะครับสดๆตรงนี้เลยนี่ ปิดเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวมีเสียงลอดเข้าแล้วก็เดี๋ยวจะโดนแบนซะนะครับไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีเลยนะฮะโอเคอะความรู้สึกเข้ามาบอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูอย่างแรกเดินมาดูที่เลขไมล์กันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้วิ่งมาอย่างที่ต๊อบบอกจริงหรือเปล่านะครับกับเลขไมล์นะฮะรถปี 2019 วิ่งมา 89,009 กิโลนะครับ 89009 นะเลขที่ออกนะครับผม นี่นะเป็นอย่างที่ต๊อบพูดจริง 80,000 กิโลนะครับผมก็นี่แหละเป็นรถที่ใช้งานจริงปี 19 20 21 22 23นะครับ20 21 22 23 4 ปีนะครับเฉลี่ยปีแล้วประมาณก็มาตรฐานเลยประมาณสัก 20,000 โลกำลังถือว่าวิ่งปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเจอรถที่แบบปีนึงวิ่งแบบโอ้โห 50,000 โล อะไรอย่างเงี้ยคือผมมองว่าอันนั้นวิ่งหนักจริงแต่นี่คือวิ่งปกติจริงๆนะครับผมโอเคมาไล่จากตรงนั้นเลขไมล์เรียบร้อยแล้วมาเจอการตกแต่งภายในกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากจอน้อยๆด้านในนะครับจอน้อยๆด้านในก็นี่เลยนะครับควบคุมผ่านพวงมาลัยได้นะครับมีอัตราการเร่งอะไรต่างๆมีบอกให้นะครับผมระยะกิโลที่วิ่งนะครับล่าสุดเป็นยังไงบ้างก็จะมีจอแสดงผลให้ดูด้านบนนิดนึงก่อนนะครับเป็นเรื่องของเหมือนแบบที่หน้าจอจะย้ายอยู่ตรงกลางนะครับเวลามองก็ไม่ต้องลดละสายตามาที่มองที่หน้าปัดนะครับก็มองตรงนั้นได้เลยสะดวกเหมือนกันนะครับคล้ายๆ Head Up Display นั่นแหละนะครับตอนนี้มีแจ้งเตือนอยู่ว่าประตูทางด้านซ้ายเปิดอยู่เพราะทีมงานผมเปิดอยู่นะครับนะก็ไล่ไปมีนาฬิกามีอะไรบอกนะข้างนอกความร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่เนาะมีบอกทั้งหมดนะครับแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่บอกได้หมดแล้วก็ลงมาที่ตรงกลางครับตรงนี้มีติดจอ Android เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นจอแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนด้วยโอ้โหอันนี้ใช้งานง่ายๆนะครับเดี๋ยวขอเวลาเล่นก่อนเพราะว่าตรงนี้คือต้องบอกว่ารถเข้าใหม่จริงๆเรายังไม่ได้เล่นอะไรมากมายตรงนี้เพราะว่าจอ Android แต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันนะแต่ตรงนี้คือทัชสกรีนก็เล่นง่ายๆแหละก็เหมือนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับโอ้มีเยอะนะครับมี Navi มีบลูทูธมีวิดีโออะไรต่างๆนะเชื่อมต่อ AV in อะไรต่างๆมีอะไรมาอีกอะโหค้นหาด้วยเสียงได้ด้วยนะเพราะเห็นมุมนั้นมีไมค์ นู่นนะครับมีค้นหาด้วยเสียงมุมนี้มีไมค์ด้วยนะครับก็สั่งการด้วยเสียงของเครื่องนี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างลงมานะครับลงมาอีกก็จะเจอกับช่องแอร์ซึ่งแอร์เป็นช่องขนาดใหญ่เลยนะให้มาแบบจุๆเลยใหญ่ๆนะด้านหน้า4ช่องนะนี่ไม่รวมด้านหลังนะครับนี่แค่พื้นที่ด้านหน้านะในส่วนของโซนด้านหน้านะครับแล้วก็แยกอิสระซ้ายขวาได้อีกนะครับอุณหภูมิตรงนี้เนาะการเข้าเกียร์ก็อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้มันถนัดมือมากๆอ่ะผมชอบการออกแบบของคันนี้นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ CVTi นะครับเป็นเกียร์แบบเขาเรียกว่าใช้ตัว electric มาช่วยนะครับ electric มาช่วยในการเปลี่ยนเกียร์ทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้ smooth มากขึ้นเป็นแบบ7 speed นั่นเองก็การเข้าเกียร์ก็จะมีล็อกบอกแบบนี้แหละสามารถเล่นโหมดแบบตัว manual ได้ด้วยนะตัดเข้ามาตรงนี้นะครับบวกลบเล่นเองได้นะครับผมอุณหภูมิแอร์นะครับเป็นกลมๆแบบนี้นี่แหละนะครับก็จะมีบอกเลยกด auto ได้กดอุณหภูมิ แรงลมขึ้นลงซ้ายขวาแยกอิสระกันแบบนี้นะครับโซนหน้าโซนหลังมีมาหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ด้านล่างลงไป เจอกับที่วางแก้วแบบนี้นะครับที่วางแก้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ด้านล่างก็จะมีนะครับจุดชาร์จแบตให้อีก2จุดนะครับผมแล้วก็จะมีที่เสียบเป็นตรงนี้เขาต่อเป็นกล้องไว้เนาะที่มีให้อยู่แล้วถ้าลูกค้าซื้อก็คือแถมไปด้วยเลยนะครับคันนี้เนาะแล้วก็พื้นที่ตรงกลางเผื่อให้เด็กวิ่งเล่นนะครับแบบนี้ พื้นที่ตรงกลางให้เด็กวิ่งเล่นแล้วก็มีที่พักแขนทั้งสองข้างมาให้เวลาขับไกลๆก็อันนี้ช่วยได้เยอะนะจริงๆช่วยได้เยอะจริงๆสำหรับเวลาเดินทางไกลๆนะครับก็มีที่เท้าแขนอันนี้ช่วยได้มากเลยนะครับผมแล้วก็ด้านบนก็ที่มองเห็นก็จะเป็นตัวนี่ฮะซันรูฟนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีที่เก็บแว่นนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างอันนี้ก็ทั่วไปสำหรับการใช้งานปกติจริงๆนะครับแล้วก็ม่านบังแดดแน่นอนแหละก็ต้องมีไฟอันนี้ได้ไฟขาวมาด้วยนะครับก็เห็นชัดเจนไม่ต้องห่วงนะครับไฟส้มบางทียังมีมัวมัวหมองๆบ้างนี่ไฟขาวชัดเจนเลยนะครับไปดูด้านหลังกันหน่อยพื้นที่การใช้งานด้านหลังนะครับน่าจะเป็นจุดขายสำหรับรถแนวเนี้ยรถแนวครอบครัวเนี่ยไปว่านั่งเป็นยังไงบ้างผมเปิดประตูก่อน นี่ บอกความรู้สึกให้นะครับสำหรับการนั่งข้างหลังเห็นไหมอย่างที่บอกแต่แรกว่าเวลาขึ้นลงอ่ะ ขึ้นลงมันเตี้ยมันไม่ได้สูงแล้วมันขึ้นมานั่งสบายมากอ่ะพื้นที่ข้างบนเหลือเยอะมาก เหลือเยอะมากและพื้นที่ด้านหน้าโอเคเลยเหลือเยอะมากๆด้วยนะครับข้อดีของเบาะที่มันไม่ได้เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับการดูแลรักษาไม่ได้มีในเรื่องของ เบาะไฟฟ้าเสียหายและเวลาซ่อมค่าใช้จ่ายแพงนะครับตรงนี้คือเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าสำหรับครอบครัวที่ไม่ต้องการแบบซ่อมในระยะยาวที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงๆนะครับแต่เน้นใช้งานจริงๆนะครับโอเคเลยมีที่พักแขนด้วย แบบนี้นี่โอ้โห ก็เอาเรื่องนะใช้ได้อยู่นะกับราคา 1,788,000 บาทนะครับได้ไปขนาดนี้ผมถือว่า full option แล้วนะครับแอร์มาถึงด้านหลังนะครับเปิดสลูปอะไรต่างๆได้ทั้งหมดเลยแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวให้ด้วยสำหรับน้องๆหนูๆตรงนี้วางแก้วได้อะไรได้นะครับไว้เดินทางนี่แหละหารถสักคันนึงไปส่งลูกไปโรงเรียนหรือพาให้คุณพ่อคุณแม่เที่ยวต่างจังหวัดคันนี้ก็คือแบบโหใช้ได้เลยตอบโจทย์เลยนะครับผมนี่ปิดลงมา โอเคพื้นที่ด้านหลังแพนไปหน่อยดีกว่าเดี๋ยวผม เขาเรียกว่าสไลด์ตัวเบาะมาให้ เลื่อนขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆแบบนี้แล้วก็พับมานะครับ เห็นไหมนี่คือพื้นที่ด้านหลังด้านหลังได้อีก3ที่นั่ง นะครับข้างหลังได้อีก3ที่นั่งและตัวนี้สามารถพับเบาะเก็บขึ้นไปได้ด้วยนะครับถ้าไม่ได้แบบเดินทางเยอะๆนะครับก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของพับขึ้นไปอะไรต่างๆก็พื้นที่การเก็บของมากขึ้นนะรวมถึงด้านหลังนะตรงช่วงข้างๆเนี่ยเขามีเหมือนที่วางแก้วอะไรต่างๆมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ คันนี้มันไม่ได้อึดอัดนะเวลาขึ้นไปขึ้นรถตู้บางคันน่ะเอาง่ายๆขึ้นรถตู้บางคันก็จะมีแบบ feel ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูอย่างหนึ่งที่คันนี้ทำได้มากกว่านะครับนั่นก็คือ อย่างเวลาเราปิดประตู ปิดประตูไฟฟ้ามา อย่างบางรุ่นใหญ่ๆบางรุ่นนะยกตัวอย่างนะครับกระจกตรงนี้ไม่สามารถเอาลงได้นะครับแต่อันนี้คือเอาลงได้ เนี่ย เปิดรับลมได้ด้วยนะครับมีเสาอะไรให้จับด้วยเวลาขึ้นลงคือขนาดรถไม่ได้สูงยังมีเสาใส่ใจขนาดนี้เท่านั้นยังไม่พอนะครับมีม่าน แบบนี้มาให้ด้วยนะครับอัตโนมือนะครับกรองแสงแดดอะไรพวกนี้ได้อีกนะครับเปิดรับลมปกติตรงนี้ไม่ค่อยมีนะที่แบบ สามารถลดกระจกลงได้แบบนี้ ใส่ใจดีอะโอเคชอบเลยนะครับผมไปดูสภาพเครื่องยนต์รถเข้าใหม่กันหน่อยครับเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไปด้านหน้าเชิญครับ ขึ้นลงง่ายมากอะ <laughs> ชอบจังเลยนะครับผม นี่พาดูเลยนะว่าจะเป็นไงบ้างสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดด้านหน้าดูก่อนโอเค นี่นะครับเปิดด้านหน้ามาดูกันว่าเป็นยังไง งัดก่อนแง้มก่อน โอเคเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ที่อยู่ตรงนี้ พิงขึ้นไปอย่างนี้นี่ยังร้อนอยู่เลยนะนี่คือสภาพที่เข้าใหม่สดๆนะไม่ได้แบบหมกเม็ดกันนะครับผมให้ดูกันเลยสภาพเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินขนาด 2,000 ซีซีนะครับ152 แรงม้านะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ CVTi นะครับ เป็นเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะการเปลี่ยนเกียร์ก็เปลี่ยนเกียร์แบบ smooth มากขึ้นนะครับผมรวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณสัก 16 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งมองว่าสำหรับคันนี้คือประหยัดมากนะ ได้ความเป็นครอบครัวไปด้วยเต็มๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ดูกันนี่คือสภาพเครื่องยนต์นี่เลยไล่มาเรื่อยๆแบบนี้ เห็นไหมเดิมๆเนียนๆทุกจุดสติ๊กเกอร์อยู่ในตำแหน่งที่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมร่องรอยรับประกันเราอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วเรื่องของชนหนักจมน้ำนะครับพลิกคว่ำไม่มีกอไม้ด้วยนะครับนี่คือรถที่เอโฮมคาร์เลือกมาให้ลูกค้าของเรานะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวสรุปให้กันแบบนี้อีกทีนึง นี่ครับตรงนี้เลย มานะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA VOXY รถเข้าใหม่ของเรานะครับตัว ZS ปี 2019 เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโล ราคา 1,788,000 บาทนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะ เดือนละไม่ถึง 30,000 นะครับเรื่องของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์พูดคุยกันได้โทรมาสต็อปได้เลยที่เบอร์ 086 444 5545 หรือท่านใดพอมีเวลานะฮะสนใจรุ่นนี้อยู่แล้ว อยากจะเข้ามาดูรถ อยากจะมาทดลองขับมาได้เลยครับที่ลาซาน 40 นะติดถนนแบบนี้เส้นหลักแบบนี้นะครับผมนะครับรับประกันมีให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวยังไม่พอเดี๋ยวผมมีแถมให้เพิ่มกับเคลือบแก้วสปาสีแล้วก็สปาภายในนะครับผมถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมานะครับผมสำหรับวันนี้สต็อปและรถเข้าใหม่ต้องขออนุญาตลาพี่ท่านไปก่อนนะครับแล้วกลับพบกันใหม่